อะนุตตะรัง อภิสัมโพธิง สัมพุชฌิตวาตถาคโต ปฐมังยังเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมเทวปวัตเตนโต โลเกอปติวัตติยัง ยัตถาขาตาอุโภอันตา ปฏิปัตติจะมัชฌิมา จตูสุอริยสัจเจสุ วิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะ สัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตตังสุตตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเถนะ สังคีตันตัมพนามเส เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุ กามสุขันลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชนิโก อนะริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อยัมเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ